ด้านหน้าของเรานั้นเป็นสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวเขาจะสร้างสกายวอล์กต่อจาก BTS ปากน้ำนะ เพื่อที่จะแบบเดินมาง่ายๆ อันนี้คือเดินมายาวมาแล้วก็มาถึงที่หอชมเมืองสมุทรปราการนะ อยู่ระหว่างการสร้าง เดี๋ยว อนาคตแล้วเสร็จเดี๋ยวเราพามาอีกรอบนึง แต่ว่าวันนี้เราไปดูหอชมเมืองสมุทรปราการก่อน วันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับ เป็นการเปิดวันแรก แล้วก็เขา เปิดให้ชมฟรีด้วยนะ ถ้าเรา มาชมเนี่ย ชั้นบนสุดประมาณชั้น 23 เนี่ย สามารถเข้าชมได้เลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครจะชมศูนย์การเรียนรู้ต้องมีการจอง รอบมาก่อนนะครับ จะฟรีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมนะ ผู้ใหญ่ประมาณ 60 เด็กประมาณ 40 เยอะ เดี๋ยวลองเดินไปดู ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เวลา 11 โมง เนี่ยมีทางสกายวอล์กเชื่อมต่อมาจาก BTS นะครับ ตอนนี้ก็ ฝั่งนี้รู้สึกจะสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาน่าจะอีกไม่นานน่าจะเสร็จไปถึงรถไฟฟ้า เดี๋ยวลองเดินดูกันดู สูงมาก อ๋อ นี่เป็นอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ อ๋อ เนี่ย มีแผนที่ ไป ทำไม อ๋อ ตอนนี้เขายังสร้างเหมือนแบบยังสร้างไม่เสร็จดีเลยนะ เขายังทำยังสร้างอยู่เลยอ่ะ โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย ถ่ายคู่ไดโนเสาร์ไหม ไดโนเสาร์ โอ้ไดโนเสาร์ยักษ์ <laughs> เขามีรถไฟด้วย อ๋อเนี่ยเป็นประมาณนี้ อ๋อ รอบๆเขาก็จะเป็นแบบ ทำเป็นไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้ นี่ไง
ก็เหมือนเขาสร้าง
ใช่ยังทำไม่เสร็จเลย แล้วทำไม เขาทำมา10 ปีแล้วนะ อ๋อเนี่ยทางเข้าก็ จริงๆทางเข้ามันอยู่ด้านหน้าด้านนี้นะ หรือว่าจะเข้าด้านข้างก็ได้ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะทำทางตรงไหนบ้าง เดี๋ยวลองไปดูก่อน ตอนนี้เราจองรอบเที่ยงมา อ๋อ นี่ไง ตอนนี้เข้าฟรีนะครับ ใครสนใจก็ลองมาเดินดูได้ดูบรรยากาศ ไงทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนก่อน ด้านบนขึ้นได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนิทรรศการเราค่อยมาดูเนี่ยนิทรรศการ เราจองไว้รอบเที่ยง เขามีแบบหลายชั้นนะ หอคอยห้องขายตั๋วร้านขายของที่ระลึกห้องอาหาร แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเปิดหรือยัง อ๋อเขามีแบบฉายอันนี้ให้ดูเดี๋ยวรอขึ้นลิฟต์นะทุกคน แล้วก็ขึ้นไปพร้อมกัน <laughs> อุ้ย เขาเปิดหรือยังก็ไม่รู้อันพวกเนี้ย แล้วก็ไปถาม รอลิฟต์ก่อนรอลิฟต์ก่อน โอ้ ออกมาแล้วชั้น23นะครับทุกคน อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ ชั้น23โอ้ด้านล่างเห็นรถเหมือนของเดอะมอลล์เอ้ยเหมือนของ เทอร์มินอล เหมือนของอันนี้เลย
ต้องหยอดเงินก่อนเนาะ
ใช่มันต้องหยอดตังค์เขาเปิดหรือยังเถอะ
ยังไม่เห็นเลย
เออเขายังไม่เปิดหรือเปล่าเหมือนของอันนั้นเลยเหมือนของเทอร์มินอล21โคราชเลย ที่ไปดูตอนนั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้เห็นทั้งเมืองเลยเห็นตรง
เออเห็นแบบกว้างมาก ดูนี่เห็นรถไฟฟ้ามาแล้วนั่น ปูนปูนปูน โอ้โห ไปดูมุมนู้นเนี่ย โอ้ยเนี่ยมาดูมุมแม่น้ำ ดูมุมแม่น้ำก่อน เฮ้ยทุกคนอันนี้คือ BTS ตรงนี้คือ BTS ปากน้ำนะครับ สวยมาก ผู้เห็นแบบเมืองสมุทรปราการเนี่ยพระสมุทรเจดีย์อยู่ตรงนู้น โอ้ เห็นแบบกว้างมาก ดูบรรยากาศอันนี้ รถไฟฟ้านะรถไฟฟ้านะปากน้ำโรงเรียนในเรืออะไรเงี้ยนะยาวไปถึงนู่นเลยย้อนกลับไปด้านหลัง เดี๋ยวลองดูแบบให้ดูบรรยากาศแบบคร่าวๆเนาะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคน ดูคนแบบมาเยอะกว้างนะกว้างสบายเดินได้ชิลมาก อ๋อ ดูวิวแม่น้ำ
น้ำแบบน่าจะแบบมาจากทางเหนือ
น้ำน่าจะแรงนะเพราะว่าน้ำมันขุ่น ดูเรือ
คุณสมุนจีนไปทางโน้นปะที่เราข้าม
อันนั้นใช่เนี่ยพระสมุทรเจดีย์เราไปขึ้นรถตรงนั้นแล้วก็ไปท่าเรือปารีไง ที่ไปคุณสมุทรจีน โอ้ดูแบบ สวยดี อ๋อวิว มันวิวแม่น้ำวิวอะไรเงี้ยเนาะ สวยมากทุกคนถ่ายรูปตรงนี้นะ วิวสวยนะ ถ่ายรูปตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เซเลบท่านหนึ่ง ทุกคน เดินเดิน โอ้นู่นเห็นทะเลกว้างมากเลย ดูแบบ เฮ้ยนั่นวัดอะไรไม่รู้เนี่ย วัดอะไรอ่ะ วัดใหญ่ด้วยนะ มีวัดแบบโอ้โห วัดเรียงกันเลยเยอะมาก สวยจัง โอ้ เนี่ยทุกคนถ้าสมมติขึ้นมานะให้เดินเข้ามาด้านในแล้วก็มาที่ลิฟต์ได้เลยนะครับเดินตรงมาเลยมันจะมีลิฟต์อยู่ตรงกลางเราก็ขึ้นลิฟต์มาชั้นที่23แล้วเราก็จะขึ้นมาบนโซนนี้ นอกจากนี้ก็จะมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยอ๋อมันน่าจะดูได้แล้วนะมันมีเสียงแล้วอะ มันมีเสียงแบบเงี้ยแล้วนะมันต้องหยอดเงินเท่าไหร่10 บาทเหรอ
ไม่รู้ในนี้มันไม่มีบอกอ่ะมันหยอดได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ น่าจะ เขาให้ดูได้หรือยังก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าหยอดไปแล้วเสียเงินฟรีนะ <laughs> เขามาดูด้านนี้
เพราะอันนั้นยังคลุมอยู่เลย
เออ
เดินวน
ก็เดินวน
กล้องไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าเพราะบางจุดก็ยังคลุมอยู่
ใช่ เขายังคุมไว้อยู่เลยอ่ะ
แต่หยอดเหรียญแต่ไม่รู้กี่บาทก็ไม่ได้บอก
10 บาทมันน่าจะ10 บาทนะไม่น่าจะใช่บาทเดียว อ๋อเนี่ยทางออกอันนี้ก็คือแบบ ทางลงลิฟต์ นี่แล้วก็วนมา สวยนะทุกคน ตอนกลางคืนมันต้องสวยแน่เลยตอนกลางคืนที่แบบเขาเปิดไฟอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างบนเนี่ยแต่ว่าเขาน่าจะเปิดถึงแค่ตอนเย็นๆน่ะ ไม่ได้ให้ขึ้นแบบมา ดู หุยนี่เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า สวยดี เดี๋ยวขอแชะสักหนึ่งรูปกันนะทุกคน แชะกัน อุ้ยสวยจัง แชะอุ้ยตรงนี้สวย แชะอุ้ยมันเห็นวิวแม่น้ำด้วยเห็น BTS ด้วย โอเค work มาก ไหน
คนเอามาหยอด
แต่มันดูได้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้
ลูกตาอะไร
ถ้ามันตาเข้าไปใกล้ มันไม่เห็นมันปิดอ่ะ
เปิดหรือยังไม่แน่ใจเด้อคนเด้อ ถ้าใครมาก็ลองมาดูด้วย น่าจะประมาณนี้นะทุกคนที่เป็น ข้างบนน่ะ มันมีชั้นอื่นดูอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ย <laughs> คนแบบว่ามากันเยอะแยะเลย มาเดินดูบรรยากาศเนาะแบบนานๆทีเราก็จะได้ขึ้นมาชมบรรยากาศนะเขาสร้างมาตั้ง10 ปีแล้วกว่าเขาจะ เปิดใช้บริการนะแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดครบ 100% นะ แต่รถไฟฟ้า เห็นรถไฟ
เนี่ยที่เราเดินมาเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ ดู <laughs> รถเหมือนแบบรถของเล่นเลยอะ <laughs> คันนิดเดียว อันนั้นคือศาลากลาง
เนี่ยแต่แถว ตรงนี้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้
ใช่ เนี่ยอนาคตมันก็จะแบบนี้ไงเป็นทางเดิน เดินเข้ามา ก็คือไม่ต้องแบบตากแดด เดินแบบชิวๆเข้ามาได้เลย สวยดีวิว แม่น้ำ เนี่ยพระสมุทรเจดีย์เดี๋ยวก็จะมีงานพระสมุทรเจดีย์นะอีกไม่นาน
แต่ว่าคนที่ห้าคน ทำได้อะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ได้
ใช่ เนี่ยจริงๆน่าจะเป็นเก้าอี้เจ้าหน้าที่หรือเปล่าที่แบบเขานั่งแต่ว่าไม่มี ไม่รู้เหมือนกัน ลงไปดูข้างล่างเหรอว่า
เป็นศูนย์อาหารไหม
ไปดูพวกศูนย์ ไม่รู้ว่าศูนย์อาหารกับ ที่
ก่อนแล้วค่อยไปลงทะเบียน
เรา ลงทะเบียนไว้ตอนเที่ยงแล้วอะ จุดชมเมืองวิวพอยต์ป่ะเดี๋ยวขอลงไปด้านล่างชั้นหนึ่งก่อนนะทุกคน คนเยอะหรือเปล่า โอ้ ลิฟต์ นี่เข้ามาด้านในมารอลิฟต์กัน นี่เลย รอลิฟต์รอลิฟต์ ตอนนี้เราขึ้นจากชั้น 23 มาที่ชั้น 25 นะครับทุกคน นี่ ไหนไปดูชั้น 25 ต้องออกทางไหนทางนี้ นี่เลยชั้น 25 เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่ อ๋อ ไม่มี ไหนอะต้องเดินวน อ๋อนี่ชั้นสูงสุดอ๋อนี่ไงเขามีแบบ
มีการสลิป
อ๋อ
เป็นโมเดล
โมเดลดิ <laughs> ใครเขาจะเอาของจริงมา
ปู เอ้ยกุ้ง
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเลย
กุ้งลายเสือ
อันนี้คือเป็นการเกษตรผสมผสานดำเนินเรื่องไม้ยืนต้นและไม้ประดับอ๋อ ก็จะมีแบบ
โอ้
อะไรต่างๆไว้ให้ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ อันนี้เป็นอะไรอ่ะสืบสานภูมิปัญญาเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ
โอ้
อ๋อเยอะแยะ
น่ากลัวมาก
อุ้ยตรงนี้แบบอุ้ยตรงนี้สูงมากเลยอ่ะ <laughs> อ๋อชั้น24เขาเหมือนเป็นอาคารสำนักงานนะครับ รู้ทุกคนแบบ สุดยอดมากเลยอ่ะ อ๋อนี่ ด้านบนพระราชดำรัสนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบข้อมูล ต่างๆอันนี้อะไรอ่ะ
เขาพูดถึงเรื่องแบบอันนี้ไง
คุณลุงแดงไกลท้องถิ่นคุ้งบางกระเจ้าบางกระเจ้าก็ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย
เขาพูดถึงเรื่องแบบเกี่ยวกับสมุทรปราการก็เลยว่า
คุ้งเวียงต้อยใช่เป็นข้อมูลของสมุทรปราการ ต้นโกงกลางเนี่ยสมุทรปราการ วิถีชุมชนคุ้งบางกระเจ้า
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบางกระเจ้าทั้งหมด
อ๋ออันนี้ ในสวนศรีนครเขื่อนขันธ์
อุ้ยมีพระอยู่
ใช่ ดูบรรยากาศนะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อนามัย ศาลปู่เจ้าสมิงพราย
พระเหมือนองค์จริงเลยตกใจ
สาธุ โอ้สาธุ ใช่เหมือนคุณป้าบอก พระครูกรุณา วิหารี หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สาธุ คุณเหมือนมากเลยอะ
ใช่ตกใจเลย
พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจปานปิสโลหลวงพ่อปานนะครับวัดมงคลโพธาวาสนะครับ อันนี้ก็
เหมือนกระทั่งแบบแววตาน้ำใน
พระสุทธิธรรมรังสี หลวงพ่อลีวัดอโศการามวัดอโศการามนี่อยู่ใกล้ๆกับที่นี่นะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวแบบพาเดินดู คร่าวๆแล้วกันเนาะ โอ้ เยอะแยะเลยอะ ไหว้พระไหว้พระ อ๋อ สาธุ ด้านบนชั้น25นะทุกคนมาไหว้พระได้นะ อันนี้คืออยู่ระหว่างน่าจะแบบกำลัง มีการแบบตกแต่ง ต่างๆอยู่อันนี้เป็นอะไร
เป็นแบบนี่ไง
อ๋อ
ต้องปิดผ้าม่านนะ มันเป็นสามมิติ
เนาะ สมิติ อุ้ยพอปิดผ้าม่านปุ๊บ
นี่ไง
นี่สวยมาก
มันเป็นแบบ
เฮ้ยมีนกบินด้วยอ่ะ
สามมิติใช่ไหม
เออ
เป็นวิชวล
สวย เฮ้ยนกบินนกบินนกบิน นกบินนกบินนกบิน นั่นดิ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลของเปิดทางเบี่ยงแก้น้ำท่วมเมือง โครงการของในหลวงนะร9อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าภาพเคลื่อนไหว สวยดีเนาะ
สะพานแขวน
มีนกบินด้วย สวยดี เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกัน อู้
อันนี้จริงๆแล้วปิดนะ
คติยปราการ อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปของ
สถานที่ท่องเที่ยวต่าง
สมุทรปราการจระเข้
ๆฟาร์มจระเข้อันนั้นวัดอะไร
อันนี้เมืองโบราณ
ของโบราณ
เนี่ยเมืองโบราณฟาร์มจระเข้อันนี้พระสมุทรเจดีย์อันนี้สะพานแขวน อันนี้ก็เป็นแบบเรืออยู่ที่เราเห็นไปก่อนหน้า
อันนั้นน่ะ สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต อันนี้คืออันเนี้ยมันสนามปั่นจักรยานอะอยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิ
เป็น สะพานภูมิพล นี่แหละ
อันนี้วัดอโศการาม รู้อยากไปอยู่นะวัดอโศการาม
วัดพระเจ้าเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น บรรพเจ้าแหละ
เอราวัณ
เอราวัณ นี่สืบสาน เราจะสืบสานรักษาต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะ
ไปแล้ว
สวยดี อลังการอยู่นะชั้นเนี่ยอย่าลืมขึ้นมาชั้น25เดี๋ยวนะทุกคนทุกคนจะเข้าใจว่ามีแต่ชั้น23ไม่ได้นะชั้น25ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวเราลงไปด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้น1ชั้น2ชั้น3นะไปดูนิทรรศการ โอ้ ด้านข้างนะทุกคน <laughs> เนี่ยไดโนเสาร์เต็มเลย อันนี้เป็นจุด เดินเล่นนะเป็น จุดชิวๆโอ้ ไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ อุ้ยไดโนเสาร์คอยาว Soft opening เอ้า นี่คืออะไรอ่ะ มีแบบ มันจะมีเป็นแบบชิงช้าด้วยเหรอ ชิงช้าสวรรค์เหรอ เขาเขียนเขาทำเหมือนเป็นชิงช้าสวรรค์เลยเมื่อกี้
เหมือนกระเช้าอ่ะ
จะมีกระเช้าลงมาข้างล่างอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เลย
ดูบรรยากาศแบบ ชิล ก็คือเป็นแบบ สวนให้มานั่งเล่นนั่งพักผ่อนอย่างนี้นะครับ อยู่ด้านข้างเต็มเลย อันนี้คือเดี๋ยวเรารอ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเรา จริงๆอ่ะเราจองรอบเที่ยงจองผ่าน QR code สแกนอะไรทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็พอมาติดต่อปุ๊บเขาบอกว่าไม่มีสิทธิ์ <laughs> เพราะว่าไม่มีอีเมลแจ้งเตือนเราก็งงมากเพราะว่า ทุกคนที่ เขาเรียกอะไรที่คนที่จองอ่ะเราไปดูในเพจของที่หอชมเมืองอ่ะนะคนก็จะไปคอมเมนต์บอกว่าจองแล้วจองแล้วจองแล้วแล้วทุกคนก็จะแคปหน้าจอว่ามันบอกว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแค่นี้แล้วก็คือไม่มีใครได้รับอีเมล แต่ว่าถ้าพอมาถึงที่หน้าเคาน์เตอร์เขานะเขาบอกว่าเวลาจองเสร็จปุ๊บมันจะมีอีเมลแจ้งเตือน ก็คือเราลงทะเบียนไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วปัจจุบันคือยังไม่มีอีเมลเข้ามาเลยนะ ก็เลยแบบก็เลยจองรอบใหม่ก็ได้เป็นรอบจากเที่ยงตรงเป็นเที่ยง40นะครับ เดี๋ยวเราก็รอรอบเที่ยง40ถ้าใครจองผ่าน QR code ในเว็บไซต์อะจองแล้วก็ ต้องรอให้มีอีเมลเข้านะถ้าไม่มีอีเมลเข้าต้องกดจองใหม่จนกว่าจะมีอีเมลเข้ามาไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้คิวนะครับทุกคน ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรารอด้านใน แต่ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับทุกคน ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะ บันไดทางขึ้น <laughs> บันไดทางขึ้นยังไม่เสร็จเลย เนี่ยปูกระเบื้องมาถึงตรงนี้อยู่เลย เดี๋ยวรอไปเข้าพิพิธภัณฑ์ ไปดูนิทรรศการ ตอนนี้เราขึ้นไปชมนิทรรศการนะครับชั้น2นะครับรอบของเราคือเที่ยง40นะครับ โอ้โอ้ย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 
เพราะเป็นทั้งแหล่งอุตสาหกรรมที่ครบครัน
โอ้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 
และเป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมเชิงนิเวศด้วย
โอ้สนุกเลย
ดูสิ ยังมีต้นไม้ล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด
โอ้ พอชมเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลงไป โซนถัดไปนะครับนี่คอยเดินไปตามนี้ <laughs> เรือแปลว่ากรึกกรึกกเหมือนนั่งเรือจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ไป อ๋อ เดินต่อไป สนุกดีทุกคนอย่าลืมมานะ
มีลักษณะเหมือนพ่อค้าคนกลาง โดยจะนำสินค้าจากอยุธยา เช่น หนังกวาง ไม้ฝาง ไม้กฤษณา หนังปลากระเบนส่งขายให้ชาวต่างชาติ ขณะเดียวกันก็รับสินค้าจากชาติอื่นๆ เข้ามาขายในอยุธยา ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ทองแดง ผ้าชนิดต่างๆ อาวุธและกระสุนเป็นต้น คลังสินค้านิวอัมสเตอร์ดัมนั้น สร้างผลประโยชน์ให้แก่ฮอลันดาเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยลดขั้นตอนในการขนส่งสินค้า และเป็นจุดผ่อนถ่ายพักสินค้าขึ้นลง
ทุกคนเดี๋ยวไปชั้นถัดไปนะครับ ก็จะมี เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนแนะนำข้อมูลตลอดทางนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดินตามเข้าไป ชั้นถัดไป ปรากฏเป็นปราการ มันเป็นบ้านไม้เลยเนาะ ทำเป็นไม้ นี่อะไรอะชาวมอญ ชาวมอญกำลังสำคัญของ วันรักษาเมืองโอ้ ชาวจีน โอ้ สวยจังนี่มีชาวมุสลิม โอ้ข้างบนสวยอยู่นะ
ตัวจำลอง
ป้อมปืนใหญ่เหมือนในหนังเลย <laughs> เนี่ยปูโซ่ อ๋อเดินไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรเป็นข้อมูลนะทุกคน อ๋อเนี่ยเขาก็จะมีแบบ จุดให้เราเดิน เดินเตร ชมข้อมูล เดินเตรได้ อ๋อสวยอยู่นะเขาทำ อ๋อเดี๋ยวน่าจะไปเดินดูข้างล่างอีก โอ้มีแบบ ปลา มีปลา มีปู มีปลาหมึกอะไรเงี้ยนะ
ปลาซื้ออะไรบ้างเจ๊ปลาหมึกปลาทูเต็มไปหมดเลย
โอ้ โห
ปลาซื้ออะไรบ้างเจ๊ กุ้งเกิ้งมีหมดเลย
อันนี้น่าจะเป็นชุมชน ของคนจีนเนี่ยเพราะว่า มียา มีตาชั่ง มีลูกคิดนะ สวยดี อ่ะไปดูด้านนี้ อ๋ออันนี้จะเป็นแบบ ร้านอาหารนะทุกคน หิวเลย
กินอะไร
อ่ะ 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 เอามาดูด้านนี้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นศาลหลักเมือง อืม อุ้ยขนม อ๋อ อันนี้ศูนย์รวมใจมุสลิมปากลัดนะครับ อันนี้เป็นมัสยิด เป็ดปากน้ำอุ้ยมีไข่ด้วย พี่ขอเอาไข่ไปกินได้ปะ อ๋อนี่ไง พระสมุทรเจดีย์ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ อืม โอ้ อืม นี่พระสมุทรเจดีย์ พระสมุทรเจดีย์ก็จะมีแบบองค์ด้านใน เนี่ย ก็จะมีข้อมูลบอกอยู่นะทุกคน ภายใน โอ้สวยดี นี่ไง เป็นแผนที่ต่างๆนะ เข้ามาอ่านข้อมูลได้นะ
คงเดินหน้าบุกเข้ามา เมื่อมาถึงทุ่งดำอันเป็นจุดเลี้ยวของร่องน้ำ กองกำลังฝั่งป้อมพระจุล ได้ยิงกระสุนดินเปล่าเตือนไป2 นัด เรือรบฝรั่งเศสยังคงแล่นเข้ามา ทางฝั่งป้อมพระจุลจึงยิงนัดที่3และ4ไปตกที่หน้าเรือรบ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้แล้วทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงต่อสู้กัน ฝ่ายเรือรบฝรั่งเศส
ออกมา ขึ้นเครื่องกลับบ้าน ขึ้นเครื่องไปดอนเมือง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับทุกคน อ๋อ นกลุมเครื่องบิน เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ถัดไปอุ้ยด้านนอก โอ้ยด้านนอกแดดแรงมาก ด้านในเย็นสบาย เนี่ยวัด โอ้ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะ ชั่วโมงหนึ่ง อันนี้1 ชั่วโมงละ เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับการมาชมหอชมเมืองสมุทรปราการวันนี้นะครับเราก็จะใช้เวลาในการที่จะเข้าไปชมนิทรรศการประมาณชั่วโมง15นาทีนะแล้วก็ขึ้นไปชั้น23ชั้น25นี้นะครับเพื่อชมข้อมูลอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไป รถไฟฟ้าสถานีปากน้ำอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกัน ตอนนี้เราก็เดินออกมาด้านนอกแล้วนะครับด้านนี้ก็จะเป็น ศาลากลางสมุทรปราการเนี่ย เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปนะก็จะ ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ปากน้ำนะครับเพื่อที่จะกลับบ้าน